สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินเทล Mythical นะคะ เป็นสกินที่กลับมาอีกครั้งนะ คือรอบนี้พิเศษมากนะคะ จะการันตีราคาคูปองเลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิวกิจกรรมให้ดูนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ก็กดติดตามให้ด้วยเด้อ เอออะ มาตรงนี้นะคะ หน้ารอบกิจกรรมมารูปรถเข็นเลยนะคะ จะเจอกับกิจกรรมเทพแห่งพูดพายนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ ห้าถึงยี่สิบหก กันยาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันเนาะ เริ่มต้น ห้า คูปองคือ ค่อนข้างที่จะโอเค แต่จบ ห้าพัน เออ อะไรประมาณนี้นะทุกคน ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ มานะคะ หน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ทุกคนสามารถมาดูวิธีเล่นตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราจะอธิบายอีกทีนะคะ <laughs> สำหรับกฎกติกาก็ มาดูกันนะคะ ทุกคนคือจะการันตีราคาคูปองเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสิบสี่ คูปองนะคะ ซึ่งราคาก็ถูกลงกว่ารอบที่แล้วประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย คูปองนะคะ คือ skin เนี่ยมันกลับมาค่อนข้างที่จะหลายรอบนะทุกคน แล้วแต่ละรอบราคามันก็จะแบบว่าลดต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ก็ประมาณ ร้อยสองร้อย อะไรเงี้ย ถ้าใครที่ซื้อใหม่ๆก็อาจจะประมาณ ห้าพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะ แต่ skin มันก็ไม่อย่างอย่างต่ำก็ต้อง ห้าพัน อ่ะ เพราะว่าเป็น skin ระดับ Mythical อะไรประมาณนี้นะทุกคน ห้าพันสามร้อย ราคาก็ถือว่าโอเคนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสนะคะ เปอร์เซ็นต์ต่างๆ อ่ะเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะคะ ก็คือ เราเนี่ยต้องหมุนวงข้างในก่อนนะคะ พอหมุนวงข้างในเสร็จแล้ว แล้ววงข้างในมันหมุนได้ตาแห่งพูดนะคะ มันถึงจะออกมาหมุนวงข้างนอก ซึ่งวงข้างนอกเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เลยนะ จะมีหนึ่งนะคะ สกินเทลนะ แล้วก็สองจะเป็นคัมภีร์แดง ตานเชนทิโร่ท่าเต้นเทลนะคะ แล้วก็ มีบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็รูปโปรไฟล์นะคะอันนี้ก็จะแบบต้องลุ้นเอาอีกทีนะคะ แต่เราต้องหมุนวงข้างในให้มันทะลุออกมาเป็นตาแห่งภูตก่อนนะคะ ซึ่งวงข้างในเนี่ยของรางวัลอะไรเงี้ยมันก็จะต่างกันไปนะทุกคนก็คือมันจะมีปุ่มตรงนี้นะคะ สามารถเปิดข้างในทั้งหมด สามสิบเก้า คูปอง แต่ไม่เปิดอะทุกคนมารีวิวคือคิดว่าเงินไม่น่าพอสุ่มนะทุกคนแล้วก็อาจจะไม่ใช่เมนเทลด้วยอะเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันเขาสักเล็กน้อยนะคะสำหรับ ห้า คูปองในการสุ่ม คือจริงๆถ้าใครเออ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ลุ้นอะไรเงี้ยก็หมายถึงว่าชอบไม่แบบว่าไม่อยากให้เปิดทีเดียวก็เปิดทีละอันก็ได้บางทีมันก็ออกนะทุกคนแบบเราไม่ต้องเหมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนคือมันลดไปแค่สองคูปอง ก็กิจกรรมเทลก็จะมีง่ายๆแค่นี้นะทุกคนใครที่อยากได้นะคะ ก็แนะนำให้ไปสุ่มคือกิจกรรมระยะเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันก็ถือว่าโอเคอยู่ราคามิตรภาพ คือมันเหมาะสำหรับคนที่แบบรอ skin นี้มานานแล้วก็อยากเก็บอะไรเงี้ยแต่เร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวก็มี skin RoV เข้าใหม่มาเรื่อยๆนะคะทุกคนก็มีประมาณนี้ละกัน ก็ใครชอบก็จัดนะคะ แต่ไม่มีตังก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน